เป็นการสอนแต่ถ้าไปทั้งอื่นพอสิให้ไหว้พระสวดมนต์แต่เนื่องจากว่าเฮาสวดมนต์ไหว้พระลงมาแล้ว มันก็บ่จำเป็น บาดนี้สักเคเป็นบ่
บ่คันได้เบิดพอ
นั่นแหละเอายกขึ้นพ่อจะว่าให้ เอาขออาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้วัดผู้ว่าหลวงปู่ดำ หลวงปู่
ขาวปูใหญ่
ปู่ใหญ่ปู่ขาวปู่ใหญ่ ปู่พุ่มวัดพุ่มว่า ตลอดถึงแม่นางตะเคียนอยู่ในวัดนี่เบิดสุหม่องลูกหลานขออนุญาตเด้อ เอาสาธุสาธุสาธุสักเคกาเมจโรเปสิริสิขรตเตจันทริเควิมาเน ทิเประเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหาวัตุมิเคเตผู้มาจิยันตุเทวาชราธารวิสเมยคตพนาคาติทันตาสันติยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีแม่นางตะเคียนตลอดถึงแม่นาคน้อยธรณีพุ่มวัดพุ่มว่ามุนีพวกผู้ข้า มาขออนุญาต อาเชิญ แม่ตะเคียนทองเด้อผู้ที่สิงสถิตนะสถานที่นี้เวลานี้แห่งนี้ลงประทับร่างของลูกผู้ขาคือนางพรพารวย ผู้ขาตั้งนาตั้งตามาขอ มาขอน้ำพุ่มวัดพุ่มว่าอยากจะสร้างวัดสร้างว่าสร้างประตูโค้งสร้างภายในให้แล้วเสร็จผู้ขามาขอเล่าพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่สิบห้า เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มนอีแม่เด้อขอให้ประทับร่างลูกสาวผู้ขาเอามาพี่ฟัง ไปเอาเลยนี่งานในดอกไม้ใส่มือ พนมมือทั้งสองใบสิ จากนะโมสามจบเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปล่อยใจให้ว่าง ขอผู้ขาขอราธนาอีแม่เด้อปล่อยใจว่างรับตา ในนะในขณะเวลาที่เราเข้าทรงห้ามลืมตาโดยเด็ดขาด ปล่อยใจให้ว่างนะมะอาอู
นะมะอาอู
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 เว้าไล่ไว้เขารู้ป่ะเนี่ย
นะมะอาอูนะมะ
อ่ะมนอีแม่เด้อ
นะมะอาอูนะ
มนอีแม่เอามามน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 
นะมะอาอูนะมะอาอู
มนเด้อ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 เอาคนที่ประทับบ่
นะโมนะมะอาอูนะมะอาอู
ปล่อยเพิ่นไปโลดแล้วจะได้ปล่อย
นะมะอาอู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 นะมะอา
ทุนามันตีนาการสุยนะกรมการสาติติโมอามนมนมนเด้อแม่เด้อมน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 
เจมากาโจจามากาโรเจ
อาจารย์นาทีมาอามาโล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 มาเลจาสาตาเตติเอตินะกโรสมะกะตะ อายานาพุทธาพุทธา อายา มาแล้วมาแล้วอีแม่มาแล้วอีแม่มา แล้ว
มา
อ่าเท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 
เจมาก็เจเจเจมาก็
มานไผ่น้อนี่เนาะแม่นแม่ตะเคียนบ่คือแม่หยางแม่นบ่
โอ้ โอ
แม่น้
จะมาก็เจจะมาก็เจมาก็เจเจเจ
อ่าแม่นบ่แม่นแม่ตะเคียนบ่คือตัวหลอกตัวหลอน แม่นบ่ถ้าแม่นพยักหน้าบ่บ่ได้โอจานาโนกตินาโบ
โดโกเจ โอ จะมาก็เจเจฮาโร
เอาว่าตาอาแม่นเด้อตอนนี้เพิ่นประทับร่างใหม่เพิ่นเว้ายังบ่ทันได้จากที่นั่นลูกหลานทั้งหลายที่มาขอเลขลาวพัฒนาเด้อมื้อวันศุกร์เนี่ยประจำวันที่สิบห้าสิงหามื้ออื่นเนี่ย
โอเจมาโกเจมาโก โดเด โอเจเจโอโตมาคาโดโตโตฮโดเจมาเจ
สิออกตัวไหนเอาบอกลูกบอกเต้ามนต์เนี่ยนะอายนาติเตนารู
มาเจมา เจเมกามาเจ
โวโจโตชีอาวาสตนาติเตอายนากโตเอาเบิ่งคักไปรอบไปสอบเบิ่งคักดู
มากา เจเมกาเจ ยมากาโตเจมา โตมากาเจมาโดเดมาโตเดมากาโดเด
ตัวไหนได้ตัวไหนได้ตัวไหนอายนาติเตเตโมโตโตวายนาโปลาเห็นตัวไหนว่าตัวไหนบอกดู
โตมาเจ เจมากเร
อายนากลาวาจูโตโตมาจลาจีตาเทีย
มากาโตเจมากาเจฮาเจมาเจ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 
ตัวไหนเอาบอกลูกบอกหลานมามึงดู
โตฮาโดเทมาเจมากาโดเจมากาเจมา
อู้ อะตัวไหนก็ เอาชัดชัด
เจมาเจมาเจมาตัวตัวเจมา
เสมาตัวไหนตัวไหน โอ้โหจะตัวตัวไหนบอกชัดๆออกเป็นภาษา
โตเจมาโตโตฮาโดเจมากาเรเฮมากาโตเจเบกาฮาโดโตเจโอเจมากาเรเจบาโดโดโดโตเจโตโต
อ่า ตัวไหนล่ะ จะโดตัวตัวมาตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอาชัดๆบ่ได้ยินครับ ฮะเอาตัวไหนเอาตัวไหน
โอเจมาเจมาฮโรเจมาโคเรกามาเจมาโตเจมากาโตเจเจโอเรจา
เจมาเจมาเนี่ยเจมาในเลขเจ็ดบ่ ผู้ลาพลาเลขเจ็ดบ่
โต
อาจารย์นาตาตาจารย์เลขเจ็ดเลขเจ็ดเจ็ดนะเจ็ดนะ
เจจ โอเจมากาเร
เฮียโกธามานีโกโทวะวะวะตัจัดอาริยนากตโร
กา กามากาเรเจโอเจมา
ยาตาเตเตเตโตโมลานา
โตเจมากาโรเจมา
ยาโนปุลาเอาตัวไหนเอาชัดๆทุเอา
โอเจมาโตเจเจมาคาโรเจมาคาโรเจเจฮา
เอาตัวไหนชัดๆรู้ชัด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 
โอเจโฮเจฮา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 โอ
เจ็ดห้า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  เออเอาเจ็ดห้าเจ็ดห้าโอ้ลาวมือเจ็ดห้าว่าสันว่า
เจโอเจโอเจ จาโดเดมากาโตมากาโรเจมาโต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 มา
เอาพี่น้องเอาเอา พอสักวันเถอะลูกก็จูตุมาตาตาตีตีมูโร โอ้
ใจ
ในจิตเพิ่นว่าเจ็ดห้าสันบ่
สา
เออ
ธุ สาธุ ว่าสันละปู
บ่ โอ้ในจิตเพิ่นว่าเจ็ดห้าเด้อลาวมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ
มันบอกภาษาไทยว่าเป็น
เออเพิ่นมาใหม่สิล่ะเรื่องปากบ่ทันลึงมาใหม่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะแล้วพอปูนาหลังจากก็ปากบิดปากเบี้ยวไปอยากเว้าไทยสิตายแต่ก็เว้าบ่ได้เด้ โอ้ อยากเว้าไทยสิตายก็บ่ได้ดีแหม ไม่ได้เป็นจังซั่น เอาเพิ่นให้เจ็ดห้าเด้ออีแม่ตะเคียนมื้ออื่นนี่เพิ่นให้เจ็ดห้าเลขลาวนี่บ่เกี่ยวกับเลขไทยเด้ แต่ถามว่าพอผู้นาคแล้วขึ้นไปที่บอกว่าเออมันสิออกเลขไทยผู้นาคเลยเห็นเจ็ดห้าอยู่ทั้งนั้น เห็นเลขเจ็ดห้าอ่าเห็นเลขเจ็ดห้ามองกล้องยกเลยว่าเออมันออกเลขไทยผู้ใดก็สิได้ยินปากผู้นาคเพื่อมองหันเนาะ อ่าบ่ฮู้จักว่าบัดนี้ลูกเต้าก็ว่าว่าเจ็ดห้าคือกันกะไปพิจารณาจะละซ่อมได้ตัวเดียวซ้ำเด้อได้ตัวเดียวซ้ำได้ตัวเดียวซ้ำ เอาฟังเบิ่งว่าลาวพัฒนามืออื่นจะมีเจ็ดห้าไหมพี่น้องถ้ามันมีเจ็ดห้าก็แสดงว่านางพรเริ่มเปิดจิตเปิดกายเปิดใจแล้วค่อยเปลี่ยนไปเด้อพี่น้องเด้อเอา ยกขันหาขึ้น อ่าเส้นมาแล้วก็เส้นจับบ่แม่นขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อเนี่ย ว่าสูว่ากูได้ยินเนาะ เอาทั้งนั้นก็ได้ อาตุกปตาเจนิตุขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปดังมุยสัมปดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังสันตุสัทธายาสีลังลาคันตุสวัฏาภาวนาพิรตาหุตุขาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังปรังอรหันตาตเตเกนะรักขมันทามิสัพพโส สา เอาลูกให้เจ็ดหาเด้อ พอไปถามเพิ่นน่ะเพิ่นให้พ่ออยู่ตัวนึง
อืม
อ่าแต่ว่ามืออื่นก็สิบอกเที่ยงพุ่นล่ะ
ค่ะครับผม
เอาลูกเลขเจ็ดหาของลูกไปก่อน
ค่ะ
อ่าพี่น้องทั้งหลายก็ได้พรุ่งนี้ค่อยดูปูนาก็ให้ตัวเดียวไว้สามตัวซ้ำให้คู่หนึ่งเหมือนกัน เอาเอาพอสำนี้แหละเอาพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเอา ขออนุญาตบัตรคำเด้ออีพ่ออีแม่ก็ได้เอาไปเอาไป
ได้ยินแล้วค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี
ยินทุกคนเลยพี่น้องเด้อ
น้องเลยเด้อ
พิจารณาได้พี่น้องเด้อขออนุญาตเขียนให้ ครับประทับล่างพรพารวย
มันมาใหม่มันเมื่อยขันยานมันเมื่อย
เขียนลงล่างพรพารวยพี่น้องเจ็ดห้า
เจ๊หาเจ๊หาเด้อพี่น้อง
เลขเล่าเด้อพี่น้องเลขเล่า
เจ๊หา
พี่น้องเด้อ
เริ่มขึ้น
เต้นขึ้นเต้นขึ้น
อย่าลืมนะพี่น้องนะมื้ออนตอนเที่ยงเหมือนเดิมนั่นแหละผู้นาคทำ
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
อ่าแม่พรได้พรพารวยได้ หรือว่าอาจารย์แม่ได้เจ็ดหาได้พี่น้องนะ
อาจารย์แม่ได้เจ็ดห้า
อาจารย์แม่ได้เจ็ดห้านะครับ
รอของ
แต่ว่าของปูคือมื้อใดค่ะ
มื้อนี่แหละตอนเที่ยงแหละ
มื้อตอนเที่ยงเนาะ
ตอนเช้าไปเฮ็ดอีหยังได้แล้วกัน
ผู้ที่ให้ตัวเดียวกันบ่พี่น้องครับเขาก็รอเบิ่งของปูวัน
แถวรอบเบิ่งอ่ะขออนุญาตบานทำเด้ออีแม่เอ้ยมาปลาใหม่มันหลาย
ไปใส่
เขียนไปน้ำ
เขียนไว้นี่บ่
เราเจ็ดห้าขอแม่ตะเคียนเด้อเจ็ดห้าเจ็ดห้าค่ะพี่น้อง
ครับครับครับคุณแม่ขอบคุณขอบคุณอะไร
เอาไปล่ำบ่ปู
เอาไปนำมาตัดเทียน
แม่เขาเขาลงหันเลยเนาะ
ลงเลยลงเลย
พี่น้องคะนี่แหละค่ะเจ็ดห้าละเด้อพี่น้องคะตำเล่าแซ่บๆเป็นน้ำกันเด้อทางช่องฟ้าก็ได้ค่ะตำดาวแซ่บๆของกูพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเลยค่ะของกู
อยู่แม่เอาอยู่แม่ตะเคียน
พี่น้องป้องปลาเห็นหมดแล้วพี่น้องเนาะ
ต้นแม่ ตะเคียนไง
นางพรเขาช่วงครั้งแรกอาจารย์แม่เขาช่วงครั้งแรกได้เกียรติหาได้พี่น้องเด้อ
ครั้งแรก
ลาวพัฒนามืออื่น
อาจารย์แม่ได้พี่น้อง
นั่นแหละส่วนเลขผู้นาคมืออื่นจะให้ตัวเดียว
สำหรับไลฟ์สดนี้ลงหันแล้วเด้อพี่น้องเด้อพบพอกันใหม่ค่ะให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยทุกทุกท่านค่ะ พี่น้องกับสวัสดีค่ะ
ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันขอบคุณหลายๆครับ
นี่ก็แม่นต้นตะเคียน นี่พี่น้อง